เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต้น นี่คือชุด EVO ใหม่สีดำนะครับ อย่างที่เห็น โอ้โคตรสวยนะชุด EVO ใหม่สีดำเนี่ย เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมเติมมา 2,000 เพชรใช่ไหมล่ะ แล้วลูกแก้วผมมันเหลือที่จริงอ่ะมันเหลือซื้อสีแดงแต่ผมว่ามันไม่สวยผมว่ารอแลกไอ ของอันซีซั่นหน้าเลยของชุด EVO ครับ นั่นแหละ ก็เลยไม่แลกสีแดงก่อน นั่นแหละที่ผมไม่เอามา เฮ้ย AK โอ้ยผมลืมใส่ skin มาเอ้ย AK ผมลืมใส่ skin มา อ๋อเมาเออแป๊บนึงครับเมาไปต่อ ตามจับเลเวลหนึ่ง หาคนนั้นไปครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงเดี๋ยวอันนี้ผมตัดคลิปเสร็จผมลงเลยนะครับ2คลิปตั้งใจมาก <laughs> โอเคนี่ inner เนี่ยผมว่าจำเป็นนะถ้าตัว VS จริงอะถ้าไม่มี inner ถ้าคนมีล็อกอะมันก็ยังพอช่วยได้อยู่แต่ว่าถ้าเลือดโอ้ไม่โดน ไม่ได้ skin มาไม่มีแม่นยำครับทุกคน ผมอยากได้ AK มาไอ AK Dragon อะแต่ผมสุ่มไม่ได้ ทุกคนนี้ว่าไงครับ มานี่เฮนูคามาสิเข้าหัวไปครับเม็ดนึงโอ้เข้าหัวขึ้นสังหารผมไม่ได้ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ครับเพราะว่ามันไม่ค่อยถูกใจผมปั๊มยาก่อนครับปั๊มยาก่อน ดู inner เข้าไป หน้าเต็มแล้วครับ โอเคเก็บของใครยิงกันวะ ค่อยเก็บก่อนของไปยิงก่อนนั่นไงผมว่าละ ผมเก็บผมตายแน่เมื่อกี้ของอะ หูฟังดีมากเลยชอบมากเลยหูฟัง <laughs> โอ้ตั้ง ice wall เปลืองอ่ะนายน่ะไว้ให้เรามั่งดิ ตั้งมั่วซั่วเลย ice wall นะปิดมั่วมาเลย งั้นผมตั้งไว้ตอนยิงดีกว่า มันจะได้แบบยังไง คือถ้าไม่จำเป็นจริงผมไม่ตั้งเพราะ ice wall มันหายากไงพังเกว้นผมผลิตได้แค่2อัน โอ้โหเป้าไม่มีความแม่นเลย ตอนนี้ผมจะต้องไม่ตายครับ นี่ โอ้ยทำไมตั้งไอวอลไป2ลูกอย่างนั้นน่ะเบื่อนะเนี่ย โอ้โห ปั๊มยาไปก่อนครับจังหวะนี้ เอาไงดีมี2ตัวผมว่า มันเจอตาที่แล้วเนี่ยผมอ่ะเกือบได้คลิปแล้วมัน cross teaming กันอ่ะ cross teaming คือการเหมือนร่วมมือกันครับเอ้ามันตายแล้ว เนี่ยผมรอจังหวะแบบนี้แหละ เกือบได้คลิปแล้วไงทุกคน ผมจะเอาแต่คลิปที่ได้คุณภาพมาลงนี่เข้าหัว เข้าหัวขึ้นสังหารเพราะ MP มันไปดีดเข้าตัวแหมถ้าเป็น MP สูนะเมื่อกี้โอ้โหบอกเลย ยังไม่มี ice wall เลย บอกกันนะถ้าเป็น MP40 เมื่อกี้ เข้าหัวขึ้นยิงหัวเราแต่ไม่ขึ้น เมื่อกี้ตกใจหมด ice wall รี ice wall ผมจำไม่ได้นะว่ากี่วิมันจะหายไปแต่ผมว่าแต่ผมมันคุ้นๆไง เวลา ice wall มันจะหายผมก็หลบทันไง เห็นมาหลายคลิปว่าผมเวลา ice wall เวลามัน reset ice wall ครับแต่เวลา ice wall มันหายผมตั้งบ่อยอะในหนึ่งหนึ่งอะผมต้องไปฝึกตั้ง ice wall ดูไง นั่งตั้งอะไรนี้ที่เห็นผมว่านั่งตั้งผมไปฝึกมาผมก็ลองจับไปแล้วกี่นาทีวะกี่วิผมก็ไม่รู้อะแต่ว่าผมใช้ความรู้สึกเอา คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยิงหัวไม่เวอร์นะเพราะว่าผมอ่านเกมเยอะหน่อยคลิปนี้ คือน้ำลายก่อน โอ้ยที่อัพเกาะมีเกาะสีแล้วถ้าเอาเป็นเกาะขาวตายแน่โดนระเบิดถ้าโดนปืนอ่ะ ทำไมเกาะสีเขาไม่ทำแบบเกาะขาวทุกคนเกาะห้าทำไมเขาไม่ทำให้มันเป็นแบบเกาะสีขาวแบบเกาะห้าคือยังไงแบบเกาะสีเนี่ยแหละแต่ว่าอยากให้มันกันกระสุนได้ไง นี่ผมไปฝึกมาแล้วยิง ผมกดอยู่แบบนี้ทั้งคืนนิ้วล็อกเลย ไปเขตปีมานะครับ คือน้ำลายนิดหน่อยเมื่อกี้ โอ้โหไม่มีคนเลย เนี่ยสมัยก่อนใช่ไหมตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่ออมัดมันชวนผมกลับมาเล่น ตอนนั้นอ่ะตอนแรกผมเล่นแรกๆใช่ไหมผมเล่นแอบมากเวลาผมเล่นเนี่ยผมลนมากไม่กล้างัดหัวงัดหัวแล้วก็งัดไม่ติด มานั่งเล่นอยู่กับมันเนี่ยเล่นจนชินแล้วเนี่ย เป็นกำลังใจผู้เล่นใหม่ครับเล่นก็เล่นตอนใหม่เล่นยากอยู่ แล้วเพื่อนผมมาเล่นเก่งมากเลย ผมไม่รู้เป็นไรนะพอเล่นตอนหนึ่งหนึ่งอ่ะเล่นได้คลิปบ่อยเล่นได้ที่หนึ่งบ่อยอ่ะว่าอย่างนี้ดีกว่าได้ที่หนึ่งบ่อยอ่ะแต่พอไปเล่นกับเพื่อนผมจะประมาณว่าแพ้เพราะว่า คือเราบวกกันอย่างเดียวใช่ไหมพวกเราเวลาเล่นกับเพื่อนพวกเราจะไม่ใช้กับสมองกันครับถ้าผมเล่นคนเดียวผมจะคิดเยอะไง เล่นกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนมันเก่งแล้วไงผมก็เลยอ๋อไม่คิดอะไรแต่พอผมมาเล่นคนเดียวผมต้องคิดไงเพราะมีอยู่คนเดียวมันชุบไม่ได้ เฮ้ยปีหมาไม่มีคนจริงดิเฮ้ย ไม่มีที่อ่านวง ผมลงอยู่สองที่พี่กับหอนาฬิกาผมลงไหมผมก็ลงนะ เต้นไปทีนึงครับ ผมลองเต้นดูมันไม่ได้ช่วยให้ยิงหัวง่ายขึ้นครับมันแค่เท่แล้วก็ศัตรูยิงหัวเรายากมันมีสเต็ปไงเวลายิงก็ยิงโดนตัวแต่ว่าผมว่ามันก็ยากอยู่นะ เรียกคนครับเรียกแขกเรียกแขกอุ้ยยิงหัวมีคนยิงหัว นี่ผมย้ายมาเล่นใน BlueStacks นะ LD Player ไม่ดีแล้วครับตอนนี้ แต่มาเล่น BlueStacks ก็ดีนะผมไปได้การตั้งค่า มา ไม่ได้ตั้งค่าเลยผมคิดการตั้งค่าอยู่ พอคิดไปคิดมาบางทีก็ไม่ได้ผมไปเอาการตั้งค่าของคนคนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่เขาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ช่องไม่ได้ดังหรอกครับ ผมลองใช้ setting are you okay are you okay บาวอะไรพวกเนี้ยผมลองแล้วผมเล่นไม่ถนัดเพราะเขาเล่นแบบเลื่อนไงเขาเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่ไงเวอร์ชันเก่ากว่านี้หนึ่งเวอร์ชัน ซึ่งคอมผมอะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรว่าหนึ่งเวอร์ชันนั่นมัน ถ้ามันลดลงไปแค่สักเวอร์ชันนะสองเวอร์ชันอะ มันจะ lag นะครับทุกคน นอกเรื่องเลย ผมไปได้การตั้งค่านี้มาแค่ช่อง 2,000 sub นะเล่นดีมากเลยการตั้งค่าเขา เล่นดีมากเลย ผมวอตมากอยากยิงคนนะครับอยากยิงคนนะอยากอู้นั่นไงด้านหน้า โอ้ยโดนเม็ดเดียว แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวชุดสายฟรีนะนี่ชุดสายเติม คือผมเนี่ยถ้ามีเพชร 2,000 เนี่ยผมเอาไปซื้ออะไรแล้วผมจำไม่ได้ เอาไปซื้อชุด ASUS มีเพชรอยู่ 2,000 กว่าเอาไปซื้อ ASUS 499 แล้วก็ที่เหลือผมเอามาสุ่มชุดเนี้ยสุ่มชุดนี้ไม่ได้สุ่มหมดนะถ้า 2,000 หรอไม่รู้น่าจะพอไหมนะเพราะผมมีหินแปลงร่างอยู่แล้ว14-15 อันอะหินแปลงร่างผมเยอะมากเลย โอ้ไม่มันไปไหนของมันเนี่ยอยากยิงมากเลยวอนอะวอนอะ อยากตายครับวานาบีรู้จักปะ เมื่อกี้มันหัวสั่นวะ <laughs> มันไปไหนของมันอะ ผมไม่กล้าบวกนะถ้าเป็นเชิงเขาแบบเนี้ยเพราะว่าผมเสียเปรียบมากเลย คลิปหนึ่งผมลองเฉลี่ยดูนะผมจะได้ประมาณ8คิวถ้าไม่ผิดพลาดอะไรเพราะ1คลิปมันหาคนยากนี่ เฮ้ย Hello motherfucker เอ้ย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 ตั้งไอ้วอลดิ หลอนเมื่อกี้มาหลอน เมื่อกี้เข้าหัวแล้วผมยิงต่อใต้แล้วมันกระโดดยิงด้วยผมไม่กล้าบอกมันตรงๆด้านบนก็มีเหรอตัวเดียวกันมั้ยโอ้มันรอบครอบเนี่ยตั้งไอ้วอล2ทิศน่ะ เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยมันอะไรมันอะ friendly เหรอไม่อะ จริงเคาะไปทีละที เฮ้ยยังไงวะเนี่ย ยังไงผมก็ไม่ friendly ครับเกม Free Fire ผมไม่ friendly อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่ใช่เป็น ถ้าไม่ใช่เป็น rank นะ ถ้าไม่ใช่เป็น rank ดิ นอกเรื่องอะกลับมา ผมจะไม่เล่นจับทีมครับผมจะเล่นแบบคนเดียวน่ะ อะไรของมันน่ะ อะไร friendly เหรอ ไม่ อ้าวไอวอแตก อ้าวสวย ผมนับอยู่ในใจอยู่ว่าไอวอมันจะแตกตอนไหนรออยู่เนี่ย อ้าวยืนอย่างนี้ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวดันเลยด้วยเดี๋ยวดันให้เลย อ้าวใครออก Discord ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจัดให้ด้วยเอ้ยมันตัวด้านหลังจะมีนะเมื่อกี้มันยิงสู้กันอยู่ ที่มันตั้งไอวอลข้างๆแซวเอ้ย153ดันสิครับรอพระแสงอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระทะพระเจ้าตากเอ้ยเอ้ยสองทิศสองทิศหูกระทะพระเจ้าตาก กระทะพระเจ้าตาก อะไรครับเนี่ยอู้เมื่อกี้ damage น่าจะเป็นร้อยอยู่นะทุกคนกระทะกันได้หมดเลยตอนผมถือ ice wall อะ เฮ้ย ของแท้ของแท้ อย่าเพิ่งยิงนะผมมีกระทะพระเจ้าตากนะ ไม่ของแท้ทุกคนของแท้ กระทะลงยันว่ะ เอ้ยมันยิงกันแล้ว คือเวลาผมเล่นใช่ไหมผมจะใช้ step โอ้ยชุดสวยนะเนี่ยดูดิเห็นไหมสีดำมันจะสวยผมว่าสีดำสวยกว่าสีแดงอ่ะ น่าผมใส่มาครบเลย หน้ากากมันไม่มีนะครับที่จริงหน้ากากไม่มีผมใส่หน้ากากมาเอง แต่ผมว่าหน้าตาไอ้ตรงที่มันเป็นแดงๆผมว่ามันสวยนะต้องไปสุ่มนะสีดำอ่ะผมชอบ ที่ผมที่จริงอ่ะตอนแรกอยากได้สีแดงนั่นแหละ สุ่มอ่ะครบแล้วใบอ่ะแต่ว่าไม่เอาเพราะว่ามันไม่สวยผมไม่ชอบไง ก็เลยรีวิวเป็นสีดำแทน you know คลิปนี้น่าจะตัดไม่เยอะครับผมเดี๋ยวผมต้อง มีธุระต่อเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วครับ นี่ดูนะเดี๋ยวเวลาผมจะชาร์จนะครับผมจะรอให้มันยิงกันเสร็จก่อนก็จะอยู่เนี่ยแหละ ไม่ตัดด้วยคลิปอยู่แค่ คลิปมีอยู่นิดเดียวไม่ตัด <laughs> คลิปไม่ถึง20นาทีผมไม่ตัดเยอะ <laughs> โอ้ย จะรอดูนะครับว่ามันจะมาทางไหนกันตรงนี้เคลียร์นะ เนี่ยเวลาผมเล่นผมไม่ใช่จะบุกมั่วๆผมจะต้องใช้สมองหน่อยเพราะผมก็เล่นไม่ได้เก่งครับแค่งัดหัวอะไรได้ ส่วนใหญ่ใช้การอ่านเกมมากกว่า ถ้ายิงกันเสร็จแล้วครับเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงว่ามันตั้งกับระเบิดได้อะไรไงลงมาแล้ว ไม่โดนหัว ไอ้เกม8ผมไม่มีลั่น2มันก็เลยยิงช้างั้นแหละ ไอ้นี่ skin ไม่ได้บวกอะไรนะเท่เฉยสีดำ เข้าหัว78ดันสิครับรอพระเจ้าตากวะครับ เฮ้ยเข้าหัว105ไม่ตายเอ้ยเอ้าโดนตัวไม่ขึ้นสั่งหารไม่เท่เลยไม่เท่เลย
ไม่เหมือนในคลิปเลยไม่เหมือนในคลิปเลย
<laughs> น่าจะรำคาญหัวหน้าด้วย เอ้ยซองควงไม่จับดีกว่าเดี๋ยวมันเล่นยากไปซองควง <laughs> ไม่ใช่หรอกผมยังไม่ชินกับการตั้งค่าใหม่ เล่นอ่ะเล่นได้เล่นได้แต่ว่ายังไม่ชิน เมื่อกี้ <laughs> ยังใส่หูแตกกันแน่เลย โอเคผมจะไม่ทำแบบนั้นละคนดู12คนโหถ้ามีวูฟ่านะโอ้โห กระเป๋าผมเก็บกระสุนได้เอาเก็บของได้เยอะเพราะผมเอา perk ไอ้นี่มาเขาเรียกว่า perk ได้ไหมเรียกความสามารถดีกว่าเนาะ ผมเอาความสามารถเก็บอาวุธ เก็บลูกกระสุนมาได้150นัดไง ไอจัดเซตตัวละครผมว่ามันแล้วแต่ความถนัดของบุคคลมากกว่า เพราะบางคนที่เขา เอาไปบอกบางทีวิ่งช้าบางทีวิ่งเร็วของผมปกติได้แล้ววิ่งไม่ได้เอาไปวิ่งแข่งกับใคร ถ้าใส่ได้สักช่องก็น่าจะดีนะความสามารถตัวละครผมจะเอาเคลลี่มาใส่ ไม่มีคนแล้วนะอย่านะ แบบไม่เอาแล้วนะโดนงัดหัวอย่างนั้นอะ รู้สึกเหมือนมีความรู้สึกเหมือนว่าบ้านฝนจะตกเลย โอ้ยฝนตก โอเคไป ได้สกาวครับกลับไปเอา scope แป๊บหนึ่ง scope จำเป็นมาก เห็นไหมพอไม่มี scope มันจะงัดยากครับทุกคน โอเคครับปิดพัดลมก่อนหนาว <laughs> พัดลมเข้าใหม่ด้วย มันยิงกันครับ เราก็จะไปดักคนที่ในวงนะครับนั่นๆเห็นไหมทุกคนจะไม่เปิดจุดก่อน เอ้า อะไร เห็นไหมครับ แม้ถ้าเรายิงพลาดอะเขาจะตั้งไอวอล เดี๋ยวผมไปดักเขาด้านบน ชื่อแต่ละคนเนาะ คนไทยน่าจะเป็นคนที่ตั้งชื่อเก่งที่สุดแล้วแหละ <laughs> ในเกมอะ เฮ้ย ผมอ้อมก่อนฝั่งนี้ไม่มีนะเคลียร์นะ โอ้ยใครเอาลิสคอร์ดอีกแล้ว ดูครับ ตั้งใจเล่นแป๊บ อยู่ไหนเอ่ยเอ้ยอยู่นั่นนะเอ <laughs> เขาวะนี่เดินตรงอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ทำไมหรอ ทำไม toxic จังวะวันนี้ <laughs> เก็บของเชล เก็บไปก่อนครับสกา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่ขาจับปืนแบบนี้มันไว้ทำอะไร คือเวลาจับใช่ไหมมันต้องนั่งจับเหรอผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยใช้ไอ้ ขาจับปืนนั่นใครรู้บอกด้วย มันไว้มันผมไม่เคยเล่นอ่ะขาจับปืนอ่ะ เพราะเห็นมันของทองอะไรก็บอกว่าไม่ดีไม่ดีกัน ใส่จับสามลากหัวง่ายกว่าผมว่า เหลือ4คนครับรวมเราได้ก็เหลือ3เอ้ยใครเปิดวะอยากตายนะ ไอ้วอชมพูซะด้วย ผมเติมไปก่อนหมาชิบะไง เลยไม่ได้วอ ไอวอลเนี่ยเทละผมมีอยู่3ไอวอลเอ๊ะมี3 2วะ3เออใช่มีอยู่3เฮ้ยเฮ้ยระเบิด ตู้ไม่ได้ใช้ระเบิดหรอวะเฮ้ย เอ้า <laughs> โดนไหลหลังว้าวว้าว เฮ้ยถ้าเมื่อกี้มันไอ้นี่นะถ้าเมื่อกี้ด้านหลังมันไม่ช่วยยิงแล้วผมตายแน่เลย ไอวอลมีเยอะครับไม่ต้องกลัวเก็บของดีกว่า เฮ้ยจับ3ป่ะ เฮ้ย วงแบบนี้เล่นลูกซองดีกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของก่อนวงเฮ้ย เก็บของก่อนใจเย็นไปละมันอยู่ไม่ได้ เฮ้ยมันจะเจาะไอวอลผมไหมเนี่ย อย่านะ เอ้ามันเจาะจริงด้วยทุกคน อย่าให้เจอนะไอวอลผมซื้อมาแพงนะ ไดโนเสาร์นะเบิ่มเบิ่มเลยนะ ผมไม่โดนไอวอลตัวเองเฮ้ยหยุดเจาะดิเฮ้ยไอวอลอย่าแหลกเฮ้ยโอ้โหกดลั่นไปได้2นัดตายละ ไหนว่าอยากเจอวะ เบิ่มเบิ่มอ่ะ <laughs> คือเรือ เฮ้ยสไนเหรอ ขนาดนั้นเจียว <laughs> ขนาดนั้นเจียวพี่บูม เฮ้ยเข้าหัวโอ้เข้าหัวดิเข้าตัวโอ้จบแหละ ไหนวะอยู่ไหนวะตัวเอ้าผมนึกว่าอยู่นู้นโอ้โห อ๋อ ก็ทำไมอะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับไปละบาย